เวลาให้เล่นแบบนี้นี่เล่นได้นะครับแต่เวลาเราจะ ให้เอาออกนะครับไม่สามารถเอาออกได้นะครับขุนเงิน พ่อก็ทำงานอยู่นะครับ ก็ต้องรีบมาหาขุนเงินนะครับต้องรีบมาดูกลัวขุนเงินหลุดนะครับผม กลัวหลุดกลัวขาดโซ่นะครับ มายืนมองหน้า พ่ออีกนะครับ ทำผิดแล้วไม่ยอมรับผิดนะครับผม สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับทุกๆท่านนะครับผม วันนี้อยู่กับผมควาญรักเช่นเคยนะครับผม ช่องสีดอขุนเงินนะครับ วันนี้มี ชาวบ้านนะครับผมไปแจ้งควาญรัก อยู่ที่บ้านนะครับ ว่าลูกชายควาญรักซนมากนะครับผม ซนมากๆจนทำต้นไม้เขาล้มนะครับ นี่นะครับ ต้นไม้ที่อยู่ในนานะครับ ควาญรักเอาน้องขุนเงินมาผูกไว้นะครับผม มาผูกไว้แล้วก็ให้กินหญ้ากินอาหารนะครับ แต่สงสัยน้องขุนเงินจะ โซ่พันต้นไม้นะครับแล้วก็ ก็ชนต้นไม้ลงเลยนะครับผม นี่นะครับ ยังจะมีมาชนอีกนะครับผม นี่ครับเล่นนะครับหักลงมาแล้วก็เล่นนะครับ ขุนเงินนี่เป็นช้างมีลักษณะพิเศษนะครับผม ถ้าโซ่ติดนะครับ จะไม่รู้จักถอดนะครับผม เขาจะ ชนลงอย่างเดียวเลยนะครับ นี่ ก็อย่างนี้แหละครับนี่ เหมือนที่เขาเล่นอยู่นะครับ เราก็ต้อง ไปบอกเจ้าของ นาเขานะครับผม เจ้าของต้นไม้เขานะครับ ว่าช้างเราเล่นต้นไม้เขาหักนะครับผม สนมากๆนะครับขุนเงินนะครับ เพราะว่าเป็นช้างวัยรุ่นนะครับกำลังคึกคะนองด้วยนะครับผม ต้นไม้ ถือว่าต้นใหญ่นะครับแต่ทำหักได้นะครับ ขุนเงินนี่หางานให้พ่ออีกแล้วนะครับผม ควาญรักก็ต้อง ลากนะครับ ลากขึ้นไป ตัดให้กับเจ้าของนาเขานะครับผม นี่ก็เล่นนะครับรู้สึกว่าจะคึกอีกนะครับผม เอามาผูกให้กินหญ้าไม่ยอมกินนะครับ อยากจะเล่นนะครับ เดี๋ยวเอาไม้เรียวตีตูดเลยขุนเงิน นี่นะครับ มีกำลังกิ้งไปอีกนะครับผม กำลัง ยังเหลือเยอะนะครับ ไม่รู้เขาจะเอาไปไหนนะครับผม มายืนมองหน้า พ่ออีกนะครับ ทำผิดแล้วไม่ยอมรับผิดนะครับผม ดู ดูครับ เป็นช้างเด็กนะครับแล้วก็ เล่นอย่างนี้นะครับ สงสัยชาติก่อนนี่ จะไม่ค่อยถูกกันกับต้นไม้นะครับขุนเงินนี่ เจอที่ไหนเป็นชนนะครับ ต้องชนออกนะครับ สงสัยเขาจะหาของเล่นแทนอ่า ฟุตบอลนะครับผม ไปแล้วครับ เวลาให้เล่นแบบนี้นี่เล่นได้นะครับแต่เวลาเราจะ ให้เอาออกนะครับไม่สามารถเอาออกได้นะครับขุนเงิน ครับเวลาเราจะให้กิ้งให้หมุนนะครับ เอาออกจากไร่จากนานี่ทำไม่ได้นะครับแต่เล่นตอนนี้นี่ แข็งแรงมากนะครับผม พ่อก็ทำงานอยู่นะครับ ก็ต้องรีบมาหาขุนเงินนะครับต้องรีบมาดูกลัวขุนเงินหลุดนะครับผม กลัวหลุดกลัวขาดโซ่นะครับ ก็ต้องรีบมานะครับ มาก็มาเจอแบบนี้แหละครับ วิ่งชนไปชนมาชนซ้ายชนขวานะครับ เล่นซนดื้อนะครับขุนเงิน สงสัยกลัวพ่อจะ ไม่มีงานทำนะครับ ถอยขุนเงินถอย ถอยลูกถอย ถอยลูก มา นี่นะครับ เอาเลยครับ ชนแล้วครับผม มาแล้วครับ ทีนี้อยากเดินมาทักทายพ่อนะครับ มาโยกหัวโยกตัวนะครับ กลับคืนนะครับผม ไปต่อนะครับ นี่ซนแบบนี้นะครับ ตอนนั้นขนายขุนเงินหักก็ประมาณนี้นะครับ ชนไม้แบบนี้นะครับผม หักข้างนะครับตอนนี้ก็ยาวมาแล้วนะครับผม ดูนะครับ ดูทำนะครับผม เงิน ถอยลูกถอย โซ่จะติดอีกนะครับผมหางานให้พ่ออีกนะครับ หักใกล้จะหมดแล้วนะครับ เรื่องเล่นนี่ต้องยกให้นะครับ งานถนัดของคุณแล้วครับ ถ้าเป็นอาการแบบนี้น่าจะคึกนะครับผม ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม เข้ามาติดตามช่อง สีดอขุนเงินนะครับฝาก เป็นกำลังใจนะครับผมฝากกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ทำคลิปดีๆนะครับผมแล้วก็มีอีกช่องนะครับผมเป็นช่องของควาญรักเองนะครับ ช่องช้างวัฒนธรรมนะครับสีดอขุนเงินนะครับฝาก เอฟ ซี ทุกท่านเข้าไปติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ